สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ ประจำเดือนกันยายน 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่อัศวินดาบเข้ามาใบแรก คนที่เกิดราศีกรกฎเป็นนักสู้ นะมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างอดทนสูง นะอาจจะเป็นเดือนที่เรามีความคล่องแคล่วว่องไวด้วยนะ พยายามที่จะวิ่งเต้นนะคะ หรือว่าพยายามที่จะอาจมีเรื่องของการลงทุนเนี่ยหรือธุรกิจต่างๆนะที่ทำให้เกิดความรวดเร็วด้วยนะคะ คิดเร็วทำเร็วแหละนะฉะนั้นถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ค่อนข้างแกร่ง แล้วก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่เรามีเรื่องให้ต้องจัดการอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเก่าๆบ้าง หรือมีเหตุให้ต้องเดินทางกลับไปที่เก่าที่เดิมนะคะ หรือว่านะคะอาจจะมีเรื่องของโอกาสดีๆนะที่ยังเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญา เรื่องของการเดินทาง เรื่องของข่าวดีต่างๆนะคะ ยังเข้ามานะให้คนที่เกิดนะคะ ราศีกรกฎนะคะ ได้เคลื่อนไหวแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่ ปัญหาเข้ามาบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่แบบปัญหาด้านการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของความกังวลใจนะเกิดขึ้นบ้าง แต่ถือว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นเรื่องของโอกาสได้นะ แล้วก็ยังส่งผลดีกับคนที่เกิดราศีกรกฎมากๆเลย ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย อาจจะเป็นหัวหน้าก็ได้นะ คุณพ่อ นะคะหรืออาจจะเป็นพี่น้องก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคู่ครองคนรักก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงกัน อาจจะมีเรื่องของการกลับมานะคะ พูดคุยกันเรื่องธุรกิจ เรื่องทรัพย์สิน เรื่องที่นะคะ หรือการต่อยอดธุรกิจนะคะ อาจจะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะ หรืออาจจะได้รับการช่วยเหลือด้วย อันนี้ถือว่าตำแหน่งนี้น่าที่จะเข้ามาส่งผลดี แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เราได้เจอผู้ใหญ่ที่เราคุ้นเคยนะ เข้ามานะให้การสนับสนุนด้วยนะคะและตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะหน้าที่จะเข้ามานะกระตุ้นนะหรือเข้ามาทำให้ในเรื่องของหน้าที่การงานของคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ บ้านมีเจ้าที่นะแล้วเจ้าที่นี้ชอบคนขยันนะฉะนั้นคนที่เกิดราศีกรกฎเองนะคะ ก็อาจจะต้องแบบทำบ้านให้มีความเรียบร้อยนะ เจ้าที่ชอบแบบต้นไม้อะนะเราก็แบบปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความเรียบร้อยนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของเจ้าที่เนี่ยนะคะ ก็จะประทานโชคกับเรื่องของการทำงาน ให้กับคนที่อยู่ณบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ ส่วนร้านค้านี่ต้องมองว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดี คนที่เคยมาอุดหนุนนะคะ หรือลูกค้ากลุ่มเก่าๆเดิมๆเนี่ยจะกลับมาอีกรอบนึง มาติดต่อนะคะ หรือว่าเข้ามานะคะสนับสนุนในเรื่องของร้านค้านะทำให้ในเรื่องของการค้าการขายค่อนข้างเกิดสภาพคล่องนะคะ และตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเกิดขึ้นบ้างแหละ แต่ถือว่าตำแหน่งนี้นะญาติยังเข้ามานะคะทำให้เกิดช่องทางกับเรื่องของรายได้ หรือยังเข้ามาแก้ไขปัญหาด้านการเงินให้สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎและตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะ จะได้บริวารที่เก่งนะบริวารที่ขยันเข้ามาช่วยเหลืองานคือบางคนมีลูกน้อง3คนน่ะนะคะเข้ามาประสานงานให้ก็ถือว่านะคะจะทำให้ธุรกิจนะคะไปได้ไกลเลยนะคือ ไปได้ไกลถึงแบบ อาจจะในประเทศก็ได้หรือต่างประเทศนะคะฉันถือว่าลูกน้องค่อนข้างเก่งมากและตำแหน่งของลูกนะคะหรือว่าหลานเนี่ยนะก็จะนำข่าวดีด้านการเรียนแล้วก็นำข่าวดีด้านการทำงานมาให้นะคะ และตำแหน่งนะของเพื่อนถือว่าดีมากๆเพื่อนจะเข้ามาส่งเสริมเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะหรือนำข่าวดีมาให้นะคะและตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือจะเป็นคนผิวขาวนะหรือคนที่เก่งด้านการเงินการลงทุนเนี่ยเข้ามาให้การช่วยเหลือกันคนที่เกิดราศีกรกฎอาจจะกังวลใจเรื่องที่ก็ได้มีความคิดที่จะขายที่หรือเปล่าหรือมีความคิดที่จะซื้อที่หรือมีความกังวลใจนะในเรื่องของการลงทุนก็ได้กำลังจะทำเรื่องกู้หรือเปล่านะฉะนั้นก็ถือว่านะไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกไม่ต้องไปกังวลใจนะถ้าในเรื่องของการทำงานทุกอย่างนะเป็นเรื่องของ การตัดสินใจที่มันเกี่ยวข้องกับงานเรื่องธุรกิจนะคะถือว่ายังไงก็ยังเกิดโอกาสรวมถึงเรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจาหรือการสื่อสารต่างๆนี่จะสร้างโอกาสด้านการทำงานให้แล้วก็เอกสารหรือสัญญาต่างๆที่กำลังรออยู่นะน่าที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีกรกฎในช่วงนี้นะคะก็มีชื่อบนของไพ่งานขึ้น1ใบถือว่าการทำงานยังไงก็เกิดโอกาสแน่นอนนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการเคลื่อนไหวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะแล้วทำให้ส่งผลในด้านดีนะคะอาจจะมีปัญหาในช่วงปลายเดือนบ้างนะเพราะจะอิทธิพลของไพ่สี่ดาบเข้ามาบ้างอาจจะเกิดความล่าช้าแหละช่วงปลายเดือนนะหรือมีเรื่องให้เราต้องจัดการบ้างคือบางคนมีปัญหาสุขภาพนะคะหรืออาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่ถือว่าจะมีคุณสุภาพสตรีนะคะเข้ามาสนับสนุนหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือนะนั่นถือว่ายังไงการทำงานก็ยังเกิดโอกาสแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะมาก่อนแล้วนะคะแต่ว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เหมือนกับจะพยายามลดปัญหาหรือว่าลดหนี้สินละหรือพยายามฟื้นฟูปัญหาด้านการเงินและไพ่สี่เหรียญเนี่ยซึ่งเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะมีการขยับขึ้นจาก4เป็น8ก็หมายความว่าตัวเลขการเงินนี่มันขยับขึ้นนะถือว่ารายได้การเงินในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างดีแล้วก็เกิดโอกาสมากๆคือการลงทุนเนี่ยนะคะก็เกิดกำไรด้วยแล้วก็เรื่องของรายได้มีโอกาสที่จะมีเรื่องของรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็มีดวงนะที่จะพบรักต่างวัย นะหรือคนเก่าๆอาจจะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก ถือว่ามีโอกาสจะพัฒนานะคือบางคนเนี่ยเป็นช่วงที่เหมือนกับอาจจะมีเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์หรือมีช่องว่างอะไรเกิดขึ้นบ้างแหละแต่ถือว่ายังมีโอกาสที่ดีอยู่แต่คนโสดอยากจะเตือนนิดนึงต้องตรวจสอบว่าคนที่เข้ามานี่เขามีคู่มีครอบครัวหรือยังถ้าเขายังโสดอยู่นะมีโอกาสจะพัฒนากันได้นะคะ แต่ถ้าเขาแบบกำลังอยู่ในช่วงที่แบบห่างกับภรรยาเขาอาจจะมีความคิดที่อยากจะหย่าร้างนะคะเกิดขึ้นนะแต่ยังไม่มีเรื่องของการหย่าร้างคนโสดยังต้องระวังอยู่เพราะว่ามันจะเป็นแบบสถานการณ์ที่คนที่เข้ามาถ้าเขายังมีปัญหาคาราคาซังกับภรรยาอยู่ยังไม่หย่าร้างอ่ะแต่เหมือนกับว่าอาจจะต้องเลิกกันแน่นอนแต่ยังไม่มีการจดทะเบียนหย่าเกิดขึ้นน่ะ ยังไม่ได้มีความจริงใจกับคนโสดเท่าไหร่ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเขาแค่เบื่อเซ็งๆอ่ะหรืออยากจะกลับมาหาใครสักคนหนึ่งอะนะคะ เข้ามานะทำให้เกิดความกระชุ่มกระชวยในช่วงเวลานั้นเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นคนโสดอยากให้ระวังตรงส่วนนี้ละกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็อาจจะมีปัญหานะกันมาก่อนนะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็ยังต้องระวังนะ เพราะมันจะมีปัญหาเรื่องเก่าๆกลับเข้ามา โดยเฉพาะถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของมือที่3มาก่อนแล้ว เดือนนี้มันก็มีโอกาสที่ปัญหาเดิมๆนะคะ หรือว่าปัญหาการนอกใจเนี่ยอาจจะกลับมาบ้างนะ ฉะนั้นคนที่มีครอบครัวหรือสามีภรรยานะคะ อาจจะต้องไปปรับกันให้มากสักนิดหนึ่งนะคะ จะอาจจะต้องแบบพูดคุยกันแหละนะคะ แล้วก็กระชับความสัมพันธ์ให้เยอะหน่อย สุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียด อาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่า บางคนที่อยู่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์ด้วย อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะ รวมถึงนะคะ บางคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียด เครียดเรื่องเงินนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถือว่าสุขภาพร่างกายก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้เป็นเวลานะ นี่มองว่าสุขภาพยังไม่แย่นะ ยังเป็นสุขภาพร่างกายที่ยังฟื้นฟูได้เร็วอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้เด่นมากๆกับเรื่องงาน แล้วก็ส่งผลดีกับเรื่องของการเงิน อันนี้การเงินเด่นเลยนะ มีโอกาส ที่จะมีทรัพย์ก้อนโต เดือนนี้ขยันเยอะๆ การเงินจะเพิ่ม ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยก็มีดวงที่จะมีคนเข้ามาคุย แต่มันยังไม่เด่นนะคะ ฉะนั้นก็พัฒนากันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องหาเวลาเติมความหวานกันนิดนึงนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ขยันมากๆนะคะ จะมีดวงที่จะมีทรัพย์ก้อนโตนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ถือว่าเด่นเรื่องงานนะ ธุรกิจการงานนะคะ หรือว่าหน้าที่ตำแหน่งเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะคนที่กำลังสอบ กำลังคัดเลือก หรือกำลังรอการบรรจุนะคะ ก็มีโอกาสที่จะส่งผลดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังมาจากงาน การเงินยังเข้ามาเรื่อยๆ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ แต่ต้องระวังนะ จะไปรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือต้องระวังการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องระวังเรื่องของมือที่3นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคาร เดือนนี้นะถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะบางคนเนี่ยกลับไปทำงานที่เก่า หรือกลับไปทำงานที่บ้านเกิด หรือว่ามีการยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ย้ายกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดไปทำงาน หรือคนที่ทำธุรกิจหรือต่อยอดธุรกิจเดิมๆเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะส่งผลดีด้วยนะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เราจะได้เจอคนเก่าๆนะคะ หรือลูกค้ากลุ่มเก่าๆเนี่ยอาจจะกลับเข้ามานะคะ สร้างความมั่นคงให้กับเรื่องของธุรกิจ หรือเรื่องของการค้าการขาย คนที่จะไปทำงานที่ใหม่ มันยังมีไพ่ที่เก่านะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวอยู่นะ ฉะนั้นอยู่ว่าดวงชะตานะ ถ้ากำลังตัดสินใจจะไปที่ใหม่ที่เก่าดีนะ คือที่เก่ามันยังทับวันอยู่นะ ก็อาจจะแบบ โอกาสที่จะทำที่เก่าแล้วมันก้าวหน้านะคะ หรือว่ามันมีการเคลื่อนไหวกับงานที่เดิมเนี่ยมันยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ ก็ลองไปตัดสินใจดูนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยก็คือรายได้ยังส่งผลดีนะคะ แล้วก็ถ้ามีความคิดนะคะที่จะซื้อที่หรือว่ามีที่อยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมาสร้างผลประโยชน์กับเรื่องของการเงินให้นะคะ หรืออาจจะมีการเงินเก่าๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยนะ รวมถึงคนเก่าหรือคนคุ้นเคยจะกลับมาพัฒนา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธเดือนนี้นะคะ การทำงานยังส่งผลในด้านดี โดยเฉพาะคนที่กำลังรอการต่อสัญญา หรือนะคะกำลังรอข่าวกับเรื่องของการทำงาน มีโอกาสที่จะเติบโตและก็ก้าวหน้านะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานนะคะ นี่ถือว่ายังส่งผลดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่เพิ่งเริ่มคุยกัน ฉะนั้นพัฒนากันไปก่อน แต่ถือว่าคนที่เข้ามาเป็นคนที่ค่อนข้างขยันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักนะที่ต้องไปปรับกันอะต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วย บางทีแบบความคิดมันแตกต่างกันนะนี่เราต้องไปปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้หวานหน่อยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานมากๆเลย มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่อนข้างสดใสเลยนะ มีโอกาสที่จะได้แบบเลื่อนตำแหน่ง หรือได้แบบอยู่ในตำแหน่งใหม่ๆด้วยนะ หรือได้รับการสนับสนุนที่ดี หรือแม้แต่คนที่กำลังลงทุนในช่วงนี้ถือว่าเกิดโอกาสแน่นอนนะคะ การเงินนี่รายได้ดีเลยนะ มีโอกาสที่จะมีการเงินที่เกิดกำไรนะคะ หรือการเงินหรือข่าวดีด้านการเงินจะเข้ามา ส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะพบนะคะ รักที่ดีหรือว่ามีโอกาสจะได้เริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่สดใสค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้ากำลังรอข่าวด้านการเงินหรือรอเรื่องของการเดินทาง จะมีข่าวดีค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงนะคะวันศุกร์นะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานเหมือนกันเดือนนี้อาจจะต้องทำงานเช้ามากขึ้นนะหรือทำงานค่ำมากขึ้นนะคะแต่ถือว่าการทำงานนี้ยังเกิดโอกาสแล้วก็ดวงเนี่ยจะมีคนเข้ามาสนับสนุนเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะการเงินนี้รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยคือบางคนเนี่ยนะคะมีที่ที่ก็อาจจะเป็นที่ที่มีมูลค่าก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงนะคะที่มีเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้นแหละบางคนแบบจะซื้อที่ไว้เก็งกำไรก็ได้นะหรือจะขายก็มีโอกาสจะขายได้หรืออาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนเรื่องของการเงินนะคะฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็มีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักนะแต่ยังเป็นความรักที่ยังมีความระแวงสงสัยอยู่ฉะนั้นก็ให้พัฒนากันไปก่อนคือบางทีแบบมันไม่มีเวลาคุยกันเต็มวันเนี่ยมันคุยกันได้แต่ช่วงค่ำไงนะฉะนั้นก็ต้องแบบพัฒนากันไปเรื่อยๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีความระแวงสงสัยกันบ้างนะแต่ยังเป็นคู่ที่ช่วยเหลือกันเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจอยู่อันนี้ให้ไปปรับกันคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะคะในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นบ้างแต่ถือว่ายังไงก็ยังประสบความสำเร็จแน่นอนรวมถึงคุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะทำให้เกิดโอกาสทุกเรื่องเลยคนที่กำลังเรียนอยู่นะคะหรือว่ากำลังสอบบรรจุมีโอกาสที่จะมีข่าวดีเหมือนกันนะคือบางคนนี่รอการถูกเรียกตัวไงหรือบางคนนี่รอที่จะมอบตัว นะในเรื่องของงานนะคะหรือว่าเรื่องของการเรียนนะคะฉะนั้นถือว่ายังไงก็จะมีข่าวดีนะกับเรื่องของการทำงานนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้ถือว่ารายได้ยังส่งผลดีนะคะถ้ามีปัญหาอะไรยังแก้ไขไปได้แล้วคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดก็มีดวงนะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ถึงจะมีปัญหาอะไรกันยังปรับกันได้แล้วคุณสุภาพบุรุษนะคะยังแบบให้คุณสุภาพสตรีเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะเป็นคุณภรรยาที่น่ารักนะรวมถึงเรื่องสุขภาพร่างกายนี่ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่มีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันหรือบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรหรือบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังทำศัลยกรรมเสริมความงามอันนี้ก็มองว่าไม่เสียหายนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่แบบเสียหายบ้างแต่ว่าพอมองไพ่ดูรวมแล้วน่าจะเป็นเดือนที่ดีมันเป็นช่วงเวลาที่เราแบบดิ้นรนต่อสู้จนทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะสามารถขึ้นไปยืนอยู่บนจุดที่เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองได้หรือเติบโตมากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเราต้องแก้ไขบ้างแต่มันคือประสบการณ์ทั้งนั้นเลยนะแล้วทำให้นะเกิดโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎทุกเรื่องเลยนะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วก็เกิดความสำเร็จเกิดความราบรื่นในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันพฤหัสบดี วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ และก็วันอาทิตย์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือวันเสาร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำไว้อย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานยังเหมือนกับมีปัญหานะให้ต้องระวังอยู่นะโดยเฉพาะคนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานเนี่ยอาจจะต้องแบบฝึกฝนอบรมงานให้ครบตามกำหนดเวลานะจะได้มีเรื่องของโอกาสที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะรวมถึงต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานด้วยนะเราไปฝึกฝนอบรมงานเราก็ต้องทำงานให้เต็มที่ไม่อย่างนั้นนะมันจะมีเรื่องของโอกาสนะที่จะฝึกฝนอบรมงานได้ไม่ครบกำหนดนะคะรวมถึงบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าในเรื่องของปัญหาการทำงานเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองด้วยพยายามนะคะอย่า ต้องมองกันไกลไงอย่ามองอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ ไม่ก้าวหน้าคืออาจจะถึงช่วงเวลาที่เราต้องแบบ การเป็นจบการเป็นลูกน้องแล้วอะอาจจะต้องมาเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองหรือเปล่านะคะหรือว่าเลิกทำงานที่มันเป็นลูกจ้างเขาอะงานที่มันเป็นงานชั่วคราวงานที่มันไม่สามารถที่จะเป็นงานหลักหรืองานถาวรได้อะนะฉะนั้นไพ่แสงสุขก็อาจจะบอกว่าไอ้งานชั่วคราวที่ทำอยู่เนี่ยมัน หรืองานที่เราทำณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่งานที่เราจะสามารถไปยึดติดหรือสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้นะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องแบบหยุดไอ้ความคิดแบบนี้แล้วก็เริ่มหางานที่เป็นงานถาวรงานที่มันสามารถทำให้เราแบบเติบโตได้มากขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกว่าเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินนะคะเกิดขึ้นอาจจะเป็นการเงินชดเชยก็ได้นะอาจจะมีการซื้อหรือการขายแล้วมันได้การเงินเกิดขึ้นอ่ะ รวมถึงน่าจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างแหละนะคะ แต่ถือว่ายังไงดวงการเงินเนี่ยก็ยังเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎอยู่นะ แต่ว่าเดือนนี้เขายังเตือนอยู่ว่าการเงินที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังมีเหตุให้ต้องใช้จ่าย หรือคนที่เกิดราศีกรกฎยังมีหนี้นะคะที่ยังต้องจัดการอยู่นะคะ ฉะนั้นได้เงินมาแล้วนะก็ต้องรู้จักใช้ในเรื่องของการเงินให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะต้องต่อยอดในเรื่องของรายได้ของตัวเองให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะ ก็จะส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขนะก็บอกว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะคนเก่าจะกลับเข้ามานะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยที่จะลงตัวเท่าไหร่นี่ให้ไปปรับแล้วกันจนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะโดยเฉพาะเรื่องลูกเรื่องบริวารอันนี้ให้ไปปรับกันให้มากสุขภาพร่างกายก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียดโรคหัวใจความดันปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตามีอาการปวดฟันคือบางคนที่ไปทำฟันไงก็อาจจะมีเรื่องของการอักเสบบ้างนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดคอค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจนะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอ